มองไม่เห็น ฮัลโหลจอมอาร์ที พาทุกคนมาย้อมสีเสื้อผ้ากันนะคะ ไปรษณีย์มาส่งเรียบร้อยแล้ว และคาดว่าน่าจะเป็นสีย้อมผมแน่ๆเพราะสั่งหลายอย่างมากไม่รู้ว่าอะไรบ้าง <laughs> เรามาดูกันดีกว่า นี่เราได้สีย้อมผมสองห่อนะคะ ใช้แค่ห่อเดียวก็ได้มั้งหนึ่งห่อบรรจุ ยี่สิบห้ากรัมนะคะสองห่อราคา สี่สิบห้าบาทเองถูกๆมาย้อมสีกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปย้อมสีกันดีกว่า จะได้สีดำหรือเปล่านะคะ อ่านคู่มือแล้วก็ทำไปด้วยพร้อมๆกันดีกว่าค่ะทุกคน และนี่ก็คืออุปกรณ์ของเรานะคะ และเสื้อผ้าที่เราจะย้อมนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ สีดำแล้วมันตกสี เนื่องจากการที่เราทำความสะอาดนะคะ แล้วก็น้ำยาล้างทำความสะอาดของเราเนี่ย มันมาโดนกับเสื้อผ้าและสีก็ตกกลายเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราจะมาย้อมให้มันกลายเป็นสีดำเหมือนเดิม และอุปกรณ์ของเรานะคะ จากที่อ่านมาขออนุญาตวางก่อน จากที่เราอ่านมานะคะ ทุกคนเราจะใช้หนึ่งห่อเนาะ ชึบเก็บอันนี้ไว้ก่อน เอ๊ะเข้าใจแล้ว ขออนุญาตวางเสื้อตรงนี้นะ โอเค เรามาใส่น้ำก่อน เอา น้ำไม่พอนะคะ ทุกคนมันต้องใช้อย่างละสองลิตร
A few moments later.
ร้อยกระมังหนึ่งเราจะเอาใส่เกลือส่วนกระมังหนึ่งเราจะใส่ผงย้อมสีดำนะคะ อุณหภูมิเท่ากันนะคะ สี่สิบห้าองศา ขวัญก็จะวัดจากมือตัวเองนี่แหละ โอเค เกลือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัมนะคะ ทุกคน ซึ่งที่เรามีตอนนี้เป็น สี่ร้อยห้าสิบ กรัม เราก็จะใช้การกระอีกแล้วนะคะ แกะไงล่ะทีนี้ เข้าไปเอากรรไกรมาให้หน่อย
มีกันใจอ๋อหรือไง ไอ้มีแต่อันติดสนิมอะ
โอเคนะแสดงว่าเราต้องเทน้ำอันนี้ออกก่อนนะคะ สีผสมนี้ เทออกให้มันได้ประมาณครึ่งลิตร ครึ่งลิตรแค่นี้เอง อืม โอเค กลิ่นก็คือ โอ้โห อืม แสนครับ แสนไปหาไม้มาให้พี่จอมเอามาไว้คนหน่อยลูก
อยู่ตรง
ดำมาก
นี่ไง
เอานี่นะคะทุกคนมาบ้าน
ได้
นะคะมาบ้านที่ไทยนะคะ
ขอดม
ก็จะเป็นอารมณ์นี้ค่ะ มีน้องมากวนนะคะ
ขอดม
ดำมากเลย จะดมทำไมอ่ะ นี่ทุกคนดูว่ามันดำมาก
ดำจริง
ดำมาก ดูไม้ ดูไม้ อื้อหือ กลัวมันกระเด็นใส่เสื้อจัง อันนี้เราคนแล้วต่อไปเราจะใส่เกลือประมาณ
กระเด็นใส่
หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมตามที่เขาบอกนะคะ
ถ้ากระเด็นใส่เสื้อก็เป็นอย่างนี้
จะเป็นอย่างนี้ จะเป็นแบบ kiki
อันนี้ได้ไหม
หลอดเหรอไม่ได้ พี่ได้ไม้แล้วนี่ มาช่วยคนนะคะ น้องมาช่วยคนนะคะ
ถ้าไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์เลยหลอด <laughs> คนให้เกลือละลายก่อน
ถ้าหนูไม่มีประโยชน์หนูก็ไม่เช็ดแต่กล้องแล้วแหละ
หนูก็ไม่ใช่ตะเกียงแล้วบ่น ละลายแล้ว ทีนี้เดี๋ยวอ่านต่อ อ่านไปถึง
โอ้ยร้อน อ้าวแล้วเกลือนั้นนะ
ต่อไปเราจะเทแล้วนะคะ
พี่แล้วเกลือนี้อ่ะ
เทใส่อันนี้ดีกว่า อันนี้พอแล้วค่ะ เอาไปให้แม่หลังบ้านไป เราจะเทน้ำเกลือใส่ลงไปนะคะ
งั้นหนูกิน เกลือก็เค็ม
อืม อืม ถังนี้นะคะ
เก็บไว้กิน
เก็บให้กิน
อร่อยดีเหมือนกัน
คนอีกนิดนึงนะจ๊ะ
เอ็ม
ทีนี้นะคะ เราจะหย่อนผ้าลงไปแล้วเราก็คนประมาณสิบห้านาทีนะคะ
ฮะ หย่อนผ้า
หย่อนผ้าที่จะย้อมลงไป แล้วก็คนสิบห้านาที พอครบสิบห้านาทีปุ๊บ
ผ้า
เราจะแช่ไว้สี่สิบนาทีนะคะทุกคน
อันนี้
โอเคค่ะ หย่อนแล้วนะทุกคน แสนมาอยู่ใกล้ๆนี่มา มาดูพี่หย่อน หย่อนแล้วนะ โอเค
เราต้องมีหลอด ที่สั้น
เราต้องมีหลอด หย่อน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 ลง หย่อนลงไป แล้วพี่จอมก็จะเอาผ้าให้ชุบน้ำ ให้ผ้าชุบน้ำลงไป โอ้กลายเป็นสีดำเลยอันที่มันติดสีอันนี้ แล้วเราก็จะได้คนสิบห้านาทีลองคนก่อน โอมเพียง ขอให้มีคนติดตามเยอะๆ คุณแม่ออกกล้อง <laughs> คนนะคะ คน คน ว้าว
นิ้ว
ดำมากเลย แสนจะคนไหมสิบห้านาที
เอา
ฟินนะจับเวลาพี่หน่อยสิบห้านาที
อย่าหนูอย่าหนูช่วยอย่าหนูช่วยเองพี่นั่งรอ
ฟินจับเวลาหน่อยสิบห้านาที
พี่อย่าหนูช่วย
แสนปิดประตูก่อนครับ
ปิดประตูช่วยปิดประตู
ปิดประตูก่อน
ตรงนี้ไม่ต้องใส่รองเท้าใช่ไหม
ครับ วาง อ้าว พี่แสนอยากคน เอาคนแบบนี้นะครับ อ้าว จับ
จับไหม
นี่ จับ จับไม้ แล้วก็คน คนไหวไหม เอา หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม เฮ้ยมันคนแบบนี้
ไม่ไหว
นี่ หนูต้องคนครับ รอบข้างอย่างนี้นี่
อ๋อโอเค
ใช่ หนูก็จับไม้แบบจับไปจับมาให้มันคนอย่างนี้ไง เอา คน คน คนไปเรื่อยๆ
ไม่ตากล้องต้องได้ทำงานเยอะที่สุด
ตากล้องสู้สู้ ตากล้องสู้ตาย ตากล้องไว้ลายสู้ตายสู้สู้
แค่มือเดียวก็ได้อะ
ไม่เดียวก็ได้แล้วอะทำเลยอะไหวไหม
ไหว
คนไปเลย ดำมากเลยนะคะ เสื้อผ้า
ต้องดำอีกใช่ไหม
ดูตากล้อง เหนื่อยไหมครับ
ไม่เนี่ย
ไม่มีค่าแรงนะครับ การทำงานครั้งนี้ <laughs>
ทำไมไม่มี
อะไรเราเราจะทิ้งไว้อีกสี่สิบนาทีนะคะทุกคน แล้วเรามาดูผลลัพธ์กันดีกว่า
ค่าแรงแค่สิบบาทก็ยัง